สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้นะคะก็จะพายายนวลลงทุ่งนะคะ แม่ควานขี่รถมาลัดอยู่ข้างหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นนาของมิควานที่ไถไว้นะคะ เพื่อจะทำการไถหวานอีกต่อไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ ไถสองครั้งนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นการไถไว้นะคะ ไถไว้ก่อนนะคะ ช่วงแรกนะคะ ครั้งที่สองก็จะเป็นการไถหวานนะคะ นี่นะคะ นี่สระของแม่ควานนะคะ ริมสระแต่ก่อนก็มีหญ้า ให้ยายนวลได้กินนะคะ ทีนี้เจอน้ำท่วมนะคะ ก็เลยหมดเลยนะคะ ปีนี้แม่ควานก็จะเอามาปลูกอีกนะคะ แต่ยังไม่มีพันธุ์นะคะ นี่นะคะ ก็ค่อยสะสมกันไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ก็ประมาณอีกสองสามวันก็จะมาหว่านข้าวนะคะ นี่นะคะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นฤดูหว่านแล้วนะคะ จะมาหว่านข้าวนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ นี่บรรยากาศนะคะแดด กำลังจะแรงขึ้นแล้วนะคะ พายายนวลมาอาบน้ำกินยาธรรมชาติเล่นดินเล่นโคลนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะแม่ควานขี่มอไซค์มาลัดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูยายนวลกันนะคะว่าเดินมาถึงไหนแล้วเนาะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ ฝนมาแล้วนะคะ น้ำก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆตามมุมตามคันแทนานะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ลมเย็นสบายมากเลยนะคะ พายายนวลออกกำลังกายหากิน หญ้าตามธรรมชาตินะคะ มีเถาวัลย์เครือวันนะคะ นี่บรรยากาศให้คุณยาย นะคะ ให้คุณยายออกมาเดินรับลมรับบรรยากาศดีๆนะคะ ไม่อึดอัดอยู่แต่ในบ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ พาคุณยายออกมา ออกมาเดินนะคะ ออกกำลังกายนะคะ ชมวิวธรรมชาติหา ผักผลไม้ทาน นะคะ ของ ป่านะคะ คุณยายชอบมากเลยนี่ มานี้แล้วนะคะ คุณยายของเรา ก็ได้หอบหญ้าริมทางมาด้วยนะคะ นี่นะคะ ได้หอบหญ้าริมทางมาด้วยเลย บรรยากาศ เก่าๆนะคะ บรรยากาศเก่าๆแต่ก่อนก็พายายนวลมาผูกนะคะ ไม่มีหญ้าให้กินด้วยซ้ำไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะผูกคุณยายไว้กินต้นไผ่ ยาธรรมชาติเยอะแยะเลยนะคะ หูผึ่งแล้วคุณยายของเรานะคะ ดีใจได้ลง ลงทุ่งนะคะนี่ก็จะไปผูกล่ามไว้ให้คุณยายกินหญ้าธรรมชาติเล่นดินเล่นโคลนนะคะตอนบ่ายๆตอนเย็นๆก็จะพาคุณยายลงไปอาบน้ำนะคะ ที่พ่อปู่วังทะลุนะคะหูผึ่งนะพ่อควาน ยายเป็นอะไร ตื่นไหม ตื่นบ่
ลงไปจับเล็ด
โอ้มากลัวอยากกลัวได้กินกล้วยมาเลยยายมา ไปไป กลัวได้กินกล้วยแล้วหูผึ่งเลยเดี๋ยวไปถึงกกหลักก่อนจะให้กินเอามายุสักสองหวีนะคะปาเนื้อ อ่ะพ่อควานสวัสดีหน่อย ฟ้าบัดนี่เน่ ติดตาน ติดตาน เออ เน่ ปะ เดี๋ยวจะตันบะเพื่อเวจะทำไม <laughs> พ่อควานนะคะอ้าวยายนวลหาเถาวัน หาเถาวันแล้วคุณยาย นี่นะคะ คุณยายจะได้เล่นดินเล่นโคลนนะคะให้คุณยายเดินออกบรรยากาศเก่าๆบ้างนะคะ นี่น้ำนะคะฝนตกนะคะน้ำ ที่ขังนะคะขังอยู่บนถนนเลยนะคะ อยู่บนทางเลย นี่นะคะ พาคุณยายนะคะมาลงทุ่งนะคะคุณแม่คะ พามาล่ามไว้ให้เล่นดินเล่นโคลนเล่นทรายกินหญ้าธรรมชาตินะคะเปลี่ยนบรรยากาศคุณยายบ้างนะคะ คุณยายอยู่แต่ในบ้านมากก็ไม่ได้นะคะให้คุณยายได้ออก บรรยากาศบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูทำไร่ทำนานะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งนานะคะลมเย็นสบายแสนจะอบอุ่นนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเย็นๆนะคะ ขึ้นไปตรงทางเดิมนะคะ ขึ้นไปบนฝายทางเดิมนะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นๆนะคะก็จะพาคุณยายกลับบ้านนะคะ โอ้เนี่ยอันนี้ก็จานนึงก็ลองอ่ะ นี่นะคะตื่นไหมเนาะยาย นี่นะคะฝาย ที่เขาทำใหม่แต่ก่อนก็ปลูกยายนวลอยู่แถวนี้แหละค่ะ ต้นว่าใหญ่ กินยายเล่นดินเล่นโคลนแล้วก็กิน ใบไผ่นะคะนี่นะคะไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้ว นี่นะคะ นี่ฝายนะคะที่เขาสร้างเป็นแก้มลิงนะคะ กักเก็บน้ำไว้ให้ ทำการเกษตรบ้างนะคะ หลายอย่างเลยนะคะเอาไปเลยพ่อควาน อ่ะ เดี๋ยวแม่ควานจะจบคลิปนี้ก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวรอชมคลิปข้างหน้าอีกนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะขอจบแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ